โอเค ตอนนี้ขอความกรุณาทุกท่านนะครับตั้งใจดูการรับที่บริเวณด้านหน้านะครับซึ่งจะซ้อมแถวที่2ก็คือแถวแรกของการเดินออกมารับด้านนอกแถวเดียวเท่านั้นให้ทุกท่านเห็นเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็ปฏิบัติในเวลาจริงนะครับตอนนี้ด้านหน้าพร้อมแล้วเรียนเชิญผู้คุมแถวได้สั่งแถวในแถวที่2ลุกขึ้นมาครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กระผม ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชิญสิ่งของพระราชทานมามอบให้กับประชาชนผู้ประสบวาตภัย ในพื้นที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชน สำหรับสถานการณ์วาตภัยในครั้งนี้นั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีความห่วงใยประชาชนและทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด มีการเตรียมความพร้อมอยู่เสมอ ที่จะเผชิญเหตุอันก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน พร้อมทั้งทรงให้การติดตามฟื้นฟูทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจของประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ด้วยพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคงและประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในโอกาสนี้ขอขอบคุณและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานรวมทั้งจิตอาสาทุกคนที่คอยช่วยเหลือดูแลประชาชนโดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุให้สามารถผ่านช่วงวิกฤตการณ์นี้ไปได้ด้วยดี ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้กระผมขออวยพรให้ทุกท่านณที่นี้ มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตต่อไป